เนี่ยครับคุณมนาทุกท่านก็คือมันเหมือนเรื่องของสังคมประชาธิปไตยอ่ะ
จริงพี่ไม่ซีเรียสเลยจริงๆ อืม ค่ะคุณฮอกเชิญค่ะ
มันเป็นเรื่องสังคมประชาธิปไตยที่เราต้องเรียนรู้กันนะนะครับคือเราทุกคนก็มีสิทธิ์เท่ากันนะครับคือคือถ้าเกิดคนนี้พูดสิ่งที่เราไม่ชอบอะไม่หน้าที่ของเราก็คือ
อืมใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ อืมใช่
ก็อย่าไปฟังเขาไปสนใจไม่ใช่ไม่ใช่ไปด่าเขาอะไรเงี้ยนะครับในในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดได้ในตราบใดที่มันยังไม่ละเมิด
อืม
ใช่ไหมฮะอย่างมันมันถึงมีกฎหมายมามาคลุมไง
อืม อืมอุ้ยลีน่าเข้ามาลีน่าสวัสดีจ้า
นะครับ <laughs> ลีน่าแอบฟังเนี่ย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคือผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอยาก
คือ แอบฟังแอบฟังคือทุกคนมีสิทธิใช่ค่ะคุณฮอกเชิญ
ใช่เราเรา ใช่ทุกคนมีสิทธินะครับอย่างอย่างอย่างหลายๆคนอ่ะถึงเขาพูดอะไรออกมานะก็มันก็เป็นสิ่งของเขาที่จะพูดใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเกิดเขาไม่ละเมิดใครนะครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดของเขาได้มันมีกฎหมายอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคือคือผมอยากให้เราค่อยๆเรียนรู้กันนะนะครับเราอย่าไป อย่าไปรีบในสังคมประชาธิปไตยต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับไม่งั้นเราจะอยู่กันไม่ได้ นะครับมันถึงมันถึงทุกคนมีสิทธิเสรีภาพแล้วมันก็มีกฎหมายมาครอบไง นะครับถ้าเกิดสมมติมันมันมันละเมิดกฎหมายเราค่อยว่ากันนะครับ
จ้า ลีน่า
นะอันเนี้ยลองต้องลองดู
หนึ่งสวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับพี่มานาสวัสดีครับแม่จีสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้ได้เห็นน้องหนึ่งน้องหนึ่งสวัสดี
เจี๊ยบสวัสดีครับพี่มายา สวัสดีครับพี่ตองสวัสดีครับน้องแอน
เจอกันที
โอ้ย เล่น TikTok นี่มันจังมันยากเนาะสู
อ่ะ
<laughs>
อ่ะไม่เป็นไรให้ให้คุณฮอกพูดให้จบก่อนให้คุณฮอกพูดให้
ฮะ
จบแล้วครับจบแล้วครับคืออยากจะเตือนสติแค่นี้แหละว่า
จบก่อน ค่ะ คุณฮอกเชิญค่ะ
ในในในโลกของ
อ้าวจบแล้วเหรอ
พวกเนี้ยมันเป็นเสรีภาพอะครับทุกคนมีสิทธินะเรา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 อย่าไปชี้สิครับว่าเฮ้ยคุณพูดผิดอะไรอย่างเงี้ย นะครับคือถ้าเกิดเราไปโฟกัสแค่เราแค่ไม่สนใจเขาอะนะครับเราเราเราก็ไม่ต้องไปสนใจเขาเราก็เหมือนอย่างที่พี่มานาบอกใครอยากเข้ามาดูก็มาดูใช่ไหมครับใครใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูนะครับคือคืออย่าอย่า
ใครอยากเล่นก็เล่นใครไม่อยากเล่นก็อย่าไปว่าเขาว่าแม้งป๊อดว่ะอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปว่าเขาเธอแต่ละคนของความเข้มแข็งมันไม่เท่ากัน
เออ ใช่ ใช่ถ้าถ้าเกิดผิดกฎ เออถ้าถ้าเกิดผิดกฎหมายเราก็ค่อยว่ากันไปมันก็มีกฎหมายอยู่นะครับเราก็เราก็ใช้กฎหมายเนี่ยแหละเราถึงจะอยู่ด้วยกันได้อย่าอย่าร่างกฎหมายเอง
เออ เออเออ เรามีแต่กฎหมู่ตอนเนี้ยเราไม่มีกฎหมาย
เออใช่ ใช่อย่าอย่าร่างกฎหมายเองนะครับข้อที่หนึ่งนะครับเราต้องต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าอย่าร่างกฎหมายเอง
เออ
นะครับเราทุกคนเท่ากันหมดนะครับเราทุกคนเท่าเทียมกันหมดทุกคนถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องฟังนะครับ
เออ เธอมันมันไม่เห็นยากอะไรเลยใช่
ยัง อืมนั่นน่ะ
กฎหมายตอน
ค่ะคุณฮอก
สิครับ
นี้มีแค่แบบว่า
คุณฮอกไม่เห็นยากเลยคุณเกลียดเป็ดเหรอคุณก็ไม่ต้องไปโยนให้เขาแค่
ลุมไว้ก่อน
ใช่ก็ไม่ต้องดูเป็ดก็ไม่ต้องไปฟังเป็ดแค่นั้นเองอืม
นั้นแหละ เออคุณก็ไม่ต้องไปเชียร์เขา
X เอามาเชียร์
เออไม่ต้องไปดูเป็ด
Extreme ได้ค่ะ มาเชียร์ Extreme ได้ค่ะ
อ่ะอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเออ
ไม่เกลียดเป็ดก็โยนให้เอ็กตีมให้เป็ดได้แค่ดอกเดียวพอ
เออ อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เออ
อย่าอย่าพยายามไปขยายให้มันดูแบบน่ากลัว
ที่หลังนะ แอนตอง
เรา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 
ที่หลังอ่ะจัดเงียบๆรู้เปล่าหลังบ้านแล้วถึงเวลาขึ้นเลยรู้เปล่า
ไม่ใช่
เออ
เห็น
อะไรนะพี่มานา ไอ้หนุนมันไปโม้ไว้เยอะมาก
บอกแล้วว่าอย่าโม้
แล้วแบบเดี๋ยวเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดน
เออ
ไม่ใช่
เดี๋ยวจะโดน
แอน สงสารหนุนน่ะเพิ่งจะกลับมาโดนถีบอีกแล้ว เอ็นดูเอ็นดูอ่ะ
เออ
เพิ่งจะกลับมาหนุนโดนถีบกระเด็นอีกแล้วอ่ะ
น่ารักน่ารัก เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนเชียร์ลีดเดอร์เชียร์ลีดเดอร์กำลังเก็บชุดเชียร์อ่าจะส่งคืนร้านแล้วก็เลยบอกว่าอ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยให้มันชัดๆกันไปก่อนเนาะว่า
ได้ได้ค่ะแป๊บหนึ่งนะ
ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวขอขอขอทำโพลหน่อยสิโพลอยู่ไหนแล้วเนี่ยโพล
เออจริงๆเวลาเวลาพีเคเนี่ยเป็นเป็นสี่จอก็ได้นะคนหนึ่งก็คนแล้วสองคนก็เต้นอะไรอย่างเงี้ย
โพลค่อยอยู่ไหนวะ
ทีมทีมเดียวกันก็ขึ้นสองคนแล้วก็เต้นไปด้วยก็ดีนะสนุกดีนะ แต่ไม่เป็นไรช่างมันเถอะเอาไว้เอาไว้รอบหน้า
พี่ตกลง พี่พี่ โทษนะครับตกลงมีมีจัดต่อใช่ไหมครับผมจะได้เอาขวดไปขายผมเก็บมาตั้งเยอะแล้ว
ยังไม่รู้เลยค่ะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวก็ไม่รู้เลยค่ะเดี๋ยวไปคุยกันก่อนเนาะถ้าถ้าหก
เดี๋ยวไปคุยกัน
เอาเอา
โมง
ก่อน
เอาสมัครใจหนึ่งเอาสมัครใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีข้อสรุป
ก็เนี่ยแหละเราก็ถาม
เอาสมัครใจเอาสมัครใจเราไม่
บ้านแล้ว
โอ้ผมเก็บ
บังคับ
อ่ะ
ขวดไว้ล้นบ้านแล้วพี่รอไปขายอยู่เลยครับจะเปลี่ยนเป็นเหรียญ
ใคร อืม
พี่ปราโมทบอกว่ากุหลาบเน่าแล้วเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะขึ้นจอแล้วก็เดี๋ยวพี่ปราโมทมาโยนยูนิสักสิบลูกพอ
พี่พี่ปราโมทบอกว่ายุ่งกับฉันจังเลย
เราต้องฉวยโอกาส ไม่ไม่เราต้องฉวยโอกาสช่วย
ขอขอใช้ขอขอใช้พื้นที่หน่อยได้ไหมคะ
ช่วยช่วงช่วงกำลังชุลมุนเนี่ย
พี่มันพี่มาพี่มาหยาขอใช้พื้นที่เดี๋ยวพอดีว่าเออ
ได้ได้
X X ทีมนะคะไม่ได้เออไม่ได้มี host ที่แบบว่ามาพูดอะไรแบบแบบบ่อยๆเนาะอยากจะบอกว่าจุดยืนของ Extreme นะคะคือสนับสนุนน้องในในโซนของอ่าแอปพลิเคชันบ้านดำเนาะแล้วก็มีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยในนั้นนะคะแล้วก็ไม่ได้สนับสนุนหรือว่าไม่อยากให้น้องฟ้องอะไรนะคะเราทำเทรนตอนที่น้องอ่า สัมภาษณ์นู่นนี่นั่นแถลงข่าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาไปโยงนะคะไม่ว่าห้องไหนก็ตามไม่ต้องเอาไปโยงนะคะว่าเรา เราแบบจะปองดองอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ Extreme ยืนยันจุดยืนว่าไม่มีการปองดองเนาะแต่ส่วนความสัมพันธ์ทักทายกันหน้าไลฟ์นั่นนี่นู่นแล้วจะมาตัดสินเราอันนั้นเป็นปัญหาของพวกคุณนะคะไม่ใช่ปัญหาของ Extreme เนาะนะคะก็ก็ประมาณนี้นะคะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
บอกเขาไปด้วยว่าตีสี่ตีห้าก็ยังไม่ได้นอนกันเพราะประชุมงานบอกเขาไปด้วย
สงสารสงสารทีม artwork ด้วยนะคะอายุห้าสิบบวกกันแล้วค่ะอย่าอย่าสร้างดราม่าให้พวกเราเลยนะคะขอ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 ความเห็นใจด้วยจริงๆเอออายุเยอะกันมากๆแล้ว
ขอเมตตาเราด้วยนะคะบอกงี้
ค่ะ
ขอเมตตาเราด้วยนะคะ
มานา ที่หนูว่าจะนอนมาเนี่ยนะดูแล้ว เอ็กซ์ ทีมนี่
หนูนอนจริงๆด้วย
น่าจะ น่าจะนำ number one เลยนะดูตอนนี้
ดูไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างหนูนอนมาเลยเนี่ยตอนนี้หนูนอนมาเลยทุกคนถอยไปหมดเลยหนูหนูนอนมาอย่างเดียว โอ้
เออเอา
สนุกสนานจริง ใช่ไหมพี่จิเอาพี่จิมามา
คือคือในเรื่องเนี้ย ในเรื่องนี้เท่าที่พี่ฟังฟังดูเนาะเท่าที่พี่อ่านอ่านดูทั้งฟังทั้งอ่านเนาะ
ให้ความคิดเห็นหน่อย
แต่เช้านี้ไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้วเอาอยู่กับเรื่องนี้ก่อน
ไม่ต้องทำมาหนูก็ไม่ต้อง
สงสารแม่จี
อ่ะ
มาหากินอะไร
ขอไม่ขออนุญาตแฟนแล้วเออแฟนเขาก็อนุญาต อ่าโอเคนะคะว่าเท่าที่พี่ฟังฟังมาประเด็นนะคะของการการจัดเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าประเด็นว่าจะยกเลิกจะต้องยกเลิกใช่ไหมตรงนี้ถูกไหมน้องก็ไม่ได้ว่าใครก็ไม่ได้ว่าตรงนี้แต่มันมีประเด็นก็คือว่าเอ่อก็คือทีมของน้องเป็ด
เออเชิญค่ะเชิญค่ะ
ใช่ไหม อ่าที่เป็นตรงนี้ที่ว่าพวกเขาสิ่งที่เห็นที่อ่านที่พวกเขาเม้นเนี่ยนะอันนี้ทุกคนต้องฟังไว้ก่อนนะว่าที่อ่านในเม้นเนี่ยคือทุกคนเขาเขาแบบว่าไม่สบายใจ นะคะว่าคือเป็ดเคยไปขึ้นห้องกับเอ่อใครบางเสียเนี่ยไปขึ้นห้องแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่สบายใจ เอ่อพวกเราเนี่ยลองมาวิเคราะห์กันใหม่ เนาะเราบางครั้งเนี่ยเราจัดน่ะมันดีมันเป็นกิจกรรมที่ดีพี่ก็เตรียมเติมเหรียญไว้แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวพี่จะต้องเอาไปโยนที่ไหนอีกเนี่ยวันก่อนเนี่ยเติมแล้วก็ไอไปโยนให้น้องตีทีนึงแล้ว เนี่ยเมื่อคืนกามินมาโอเคได้โยนให้กามิน เนี่ยเดี๋ยวคืนเนี่ยได้เติมอีกแล้วเนี่ยอุตส่าห์ว่าจะเติมจะเติมแล้วจะบอกให้เลยว่ารักทุกทีมด้วยไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยมาหน้านี่เธอเนี่ยไฟบังคับกันเลยนะเนี่ย จะเชียร์ทุกทีมอ่ะ
ก็บอกแล้วไงพี่จิเรานอนมาเลยไง
อืมนอน
เออพวกเธอถอยไปเลยนะเดี๋ยวฉันจะนอนมาเลยนะ
<coughs> แต่ที่เนี้ยจัดต่อ
โหฉันไม่ต้องแข่งก็ได้ฉันฉันชนะเลิศเลย
นอนทีเค
ต้อง
เออพวกเธอไม่ต้องแข่งก็ได้เอาให้ฉันชนะคนเดียวพอ
คือคือตรงนี้
นี
คุณคุณมนาผมขอลงขอลงด้วยครับขอลงด้วยขอโทษด้วยครับเก้าโมงละ
่เป็นไง ขอลงนะ
คือตอนเนี้ย
สวัสดีบอยสวัสดีจ้าบอย
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าขอลงหน่อยแบตจะหมดแล้ว
สวัสดีค่ะน้องบอย
ใครใครขอลง
เออตรงนี้ตรงนี้นะคะ
ขอขอลงด้วยครับคุณคุณมนาเก้า
ตองว่าตอง
ขอลงด้วย
โมงละ
ตองมาขายของ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตองอย่าเพิ่งไปตองเออตองไปซะแล้ว
สวัสดีค่ะ
คือในการแข่งเอาพี่พี่ก็ดูตรงนี้นะดูจากคอมเมนต์เนาะบางทีเนี่ย จัดแต่มันดีพี่บอกเลยมันเป็นกิจกรรมที่มันสนุกสนานแต่ให้เปลี่ยนชื่อไปหนึ่งละ เนาะให้มันเป็นกิจกรรมแบบว่าคือ host กับ host ไปซะ เนาะสนุกสนาน แล้วเรื่องที่สองเนี่ยคือก็คือประเด็นของ เดจีหลายๆคนในที่คอมเมนต์มาเนี่ยคือเขาไม่สบายใจ ตรงที่ว่าทีมของเป็ดอันนี้เราก็ต้อง คือถ้าอยากไม่ให้มีปัญหาที่บอกว่าใครที่จะมาปกป้อง อ่าถ้าหากว่าโดนใช่ไหม อ่าตรงเนี้ย คนที่สำคัญที่สุดคือคนที่จะต้องปกป้องตัวเอง
สวัสดีค่ะคุณเบียร์สวัสดีต้องจ้า
สวัสดีค่ะน้องเบียร์
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
ก็คือปกป้องตัวเองก่อน แล้วคุณจะปกป้องยังไงถ้าหากว่าจะบอกให้ฟังอย่างหนึ่งว่า สิ่งไหนก็ตามถ้าเรามีความตั้งใจที่จะทำมีความแต่ผลถ้าเราคิดว่าเราจะทำเนี่ย ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงเราจะต้องพร้อมที่จะรับแรงกระแทก ใช่ไหม อันเนี้ยคือเรื่องตรงนี้
กระ
อ่าแต่พี่ไม่ทราบ
กระแทกบ่อยๆมันก็น่วมนะพี่จิ
มาหยา
ช้ำไปหมดแล้ว
มาหยาจ๊ะ เราพูดกันอยู่ประจำนะจ๊ะ ว่าเราจะยังไงจุดยืนของเราคืออะไรจ๊ะ เราอย่าไปท้อถอยให้เด็กๆเห็นสิถ้าเราจะถอยเราก็ไปถอยกันข้างหลัง
เราสอง
เออ อ่าตรงนี้นะพี่ก็ฝากไว้พิจารณาเนาะว่าเออปัญหามันคืออะไรแต่ในเมื่อเราเรารู้ว่าเออมันไม่ใช่แบบที่เราคิดสิ่งที่เราทำน่ะมันเป็นสิ่งที่ดี
คน อื่นหนูไม่รู้
เราทำเชื่อไหมว่าเรามาสู่จุดนี้พี่มายืนจุดนี้พี่ยังบอกเลยพี่ก็พร้อมที่จะให้มีคนวิพากษ์วิจารณ์พี่ นะคะแต่บนพื้นฐานความเป็นจริง เนี่ยคือแค่นี้แหละ อย่า แปลงคำพูดอย่าไปอะไร บนบนพื้นฐานของความเป็นจริง พวกเราก็เหมือนกันทำอะไรก็อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง นะ คิดให้ดีๆ ทำ แล้วก็พร้อมใช่ไหมใจแก้วบทกลอน นะคะวันนี้ขวัญใจพี่มาแล้วบทกลอนจะมาฮิวใจ
ใช่ค่ะพี่จิค่ะ
อ่าบทกลอนฮิวใจ
ใจใจแก้วขอขอช็อต feel ขอช็อต feel นิดนึงนะคะ ขอแต่งกลอนให้คุณมนาหน่อย
ค่ะ อ่ะโอเคค่ะอืม
ค่ะ เมื่อวานเห็นคุณมนาแล้วหมั่นเขี้ยว อยู่ไหมคะคุณมนาอยู่ฟังเปล่าคะ คุณมนาค่ะ
ทีม X อ่าของของคุณแอร์นะฮะ บรรยากาศมันเฮฮานี่มันก็พาแบบเอ้ยทุกคนตื่นเต้นพร้อมจะลุยสนามกัน กันเย็นนี้คืนนี้นะครับพี่ เช้ามาเช้ามาผม เข้ามาปุ๊บอ้าวมันอะไรกันเนี่ย เออคือ ก็อย่างอย่างที่บอกนะครับมันบรรยากาศดีๆครับตอนที่คุณพลิมบอกนะว่าบรรยากาศดีๆพวกนี้ทุกคนก็แบบ เออเฮ้ยเราก็จะมีกิจกรรมดีๆส่วน ส่วนอ่าไอเหรียญที่มันได้นะอันนั้นก็แล้วแต่ว่าแต่ละแต่ละกลุ่มเลยว่าเขาจะไปจัดการอะไรยังไงแต่ว่าเราเชื่อกันอยู่แล้วว่ามันเป็นกิจกรรมที่เราทำดีๆสิ่งดีๆทั้งนั้น แต่ก็ มันมันมันจะน่าเสียดายมากครับว่าถ้ากิจกรรมดีๆด้วยเจตนาดีๆมันโดนตีความไป อีกแบบหนึ่งซึ่ง น้องน้องเขาก็เมื่อวานที่ดูน้องน้องเขาก็ไม่ได้มาอะไรประเด็นอะไรตรงนี้เลย ผมก็เลย ก็ ไม่เข้าใจครับแต่ก็เข้าใจว่าบางอย่างบางคนบางบางส่วนก็ อยากจะ อ่า อ๋อแสดงความคิดเห็นแต่ ว่าที่ไม่เห็นด้วยกับกิจกรรมนี้แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่า อืมเหมือนสังคมประชาธิปไตยครับเราต้องการเสียงส่วนมากว่าเอ้ยคนส่วนมากเขายังยังอยากทำอยากไปต่อ คุณกลุ่มหนึ่ง อ่ามีความกังวลใจเราเข้าใจ แต่บางอย่างเนี่ย คุณไม่สามารถจะมาเหมารวมแล้วบังคับพวกเราทุกคนได้ฮะ อย่างบางอย่างบางสิ่งที่ อ่า อ่า คุณเพลิมพูดบางประเด็น ผมไม่เห็นด้วย แต่ภาพรวมมันยังโอเค ผมก็ไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร หรือบางอย่างที่ อ่าน้องบางคนที่เขาเข้ามาพูด ผมไม่เห็นด้วย แต่ผมผมก็ให้ ผมก็ต้องเคารพเขาว่า เออเขามีสิทธิ์ที่จะพูด มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น มีสิทธิ์ทุกอย่าง ส่วนผมก็มีสิทธิ์ว่าผมจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ทุกคน ผมผมบอกครับว่าผมยังย้ำจุดเดิมของผมว่า ผมอยู่กับใคร ผมแสวงจุดร่วม สงวนจุดต่าง ถ้าเราต่างกันเกินไปเราก็แค่แยกย้ายไปอยู่ในจุดที่เราว่า เราอยู่ร่วมกันกับเขาแล้วแฮปปี้ที่สุด โดยที่ไม่ต้องมามีประเด็นอะไรให้เดือดร้อนกันนะฮะ ผมก็เลยแบบ พูดถึงผมก็ <laughs> ค่อนข้างจะแปลกใจแบบเออเมื่อคืนเราก็นอนแบบนะดูน้องเสร็จอะไรเสร็จเรานอนฝันดีแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวเย็นเนี้ย อุตส่าห์เนี่ยไปกด กดมาเตรียมแลกโยนกุหลาบแล้วเช้ามาเอ้าอะไรกันเนี่ยงงเลย ก็เลยแบบ อืม นะครับก็อึดอัดใจนิดนึงแต่ผมว่ายังไงอ่ะพวกเราก็น่าจะ ทำกันต่อแหละครับ เพราะว่ามันกิจกรรมดีๆ แล้วก็ไม่ได้ มันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไร ก็ก็เข้าใจแค่ว่ามีบางคนบางกลุ่มเขา ห่วงกังวลเรื่องบางประเด็น แต่ เขาก็ต้องให้เกียรติเราด้วยฮะเหมือนที่เราให้เกียรติเขาว่า อ่า เขามีความห่วงใยประเด็นนี้ อ่า เราก็ให้เกียรติรับฟัง แต่คุณก็ต้องรับฟังไม่ใช่ จะมาบังคับเราทุกอย่าง และเขาจะมาบังคับว่าทุกคนต้องทำเหมือนเขา อันนั้นมันไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วฮะ อันนั้นมัน ระบบเผด็จการแล้ว ประชาธิปไตยที่มันมันดีงามเพราะว่าทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ และสุดท้ายทุกคนเคารพเสียงส่วนใหญ่และเราเดินไปในทางเดียวกัน แค่นั้นนะครับ อันนี้คือที่ผมผมอยากจะพูด นี่ครับพี่ แล้วก็กิจกรรมไม่ใช่ทุ่มหนึ่งอะพี่ พี่เลื่อนไปทุ่มครึ่งผมเลยงง ทุ่มหนึ่งไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ยพี่อยากขึ้นเวลาไหนพี่ก็ขึ้นเวลานั้นแหละพี่ขึ้นตั้งแต่หกโมงนั่นแหละ
หรือผม อืมเพราะ เพราะเพราะเรานอนมาอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่เราล็อกแม่จีแล้ว
แล้วพี่พี่พี่นอนมาอยู่แล้ว
เมื่อกี้ก่อนก่อนหน้าก่อนหน้าจะขึ้นเนี่ย ว่าจะบอกว่าจะบอกคุณเบียร์ว่า อ่าพวกพวกผมล็อกแม่จีไว้แล้วนะครับ <laughs> จับจับแม่จิล็อกล็อกไว้แล้วนะครับ ไปไหนไม่ได้แล้วแม่จี
พี่เบียร์พี่เบียร์ปวดหัว
ผมอุตส่าห์ผมอุตส่าห์จัดโต๊ะไว้ให้แม่จีโต๊ะหนึ่งผมอุตส่าห์จัดโต๊ะไว้ให้แม่จีโต๊ะหนึ่งเนี่ย
พี่เบียร์เชิญครับ
เอ่อจองจอ้งจองโต๊ะไว้ให้แม่จิเลยใช่ไหมพี่เบียร์
โอ โอ้อันนี้ซื้อซื้อกันโต้งๆอย่างนี้เลยครับเนี่ย
เออซื้อตัวซื้อตัว เออ น้องนัทบอกว่าเออเออพี่นัทบอกพี่นัทหรือน้องนัทก็ไม่รู้เนี่ยบอกว่านอนเลยนอนเลยเออนอนมาเลยตอนเนี้ยนอนรอเลยเสื่อเสื่อผืนหมอนใบนอนรอมาเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ เออปวดหัวมาก พี่พี่เบียร์พี่เบียร์กิจกรรมยังอยู่ใช่ไหมคะยังคงอยู่ใช่ไหม
ครับ ก็จริงๆจริงๆมติแรกที่คุยกันนะครับก็จะจัดต่อนะครับแต่ว่าพอหลังจากสักเมื่อเอ่อตอนดึกๆหน่อยก็คือมีหลายทีมแจ้งมาว่าไม่ค่อยสบายใจอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะขอเอ่อถอนตัวหรือยกเลิกดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ไม่ใช่ พี่เบียร์กิจกรรมที่ร้าน
ใช่ครับ อ๋ออ๋อเหรอครับ
พี่เบียร์
อันนี้ อันนี้คือไม่แน่ใจคือว่าผมก็
อันอันนั้นห้ามเลิกนะครับ <laughs> กิจกรรมที่ร้านเนี่ย
<laughs>
ที่ร้านนี่ห้ามเลิกนะพี่เบียร์นะ
อันนั้นผมผมก็ส่ง รายละเอียดทั้งหลายแหละก็คือส่งไปให้ทางทีม เฮียเอ็กทั้งหมดแล้วอะครับผมอันนี้ก็คือจะอยู่ที่ว่าทางทางทางทีมคันทางปู่วิทย์หรืออะไรอย่างนี้จะประสานกลับมายังไงอะครับแต่ว่าก็ยังมีเวลาผมบอกผมแจ้งไปว่ายังมีเวลาครับหลัง
อื ม อืม ได้ค่ะดีจัง
หลังปีใหม่หรือก่อนงานสักแค่อาทิตย์เดียวอะผมก็สามารถจัดให้ให้ให้ได้แล้ว
อืม
ครับ
โอ้ยเขาเป็นผู้ใหญ่กันค่ะคงไม่เลิกหรอกค่ะ
อ่าก็ ผมไม่ได้กังวลตรงนั้นแหละครับว่าเลิกไม่เลิกอะไรยังไงก็คือแล้วแต่จะพิจารณาครับผมก็ ทุกอย่างผมก็คือไอ้นี่ไปให้หมดแล้วห้องเฮิ่งล็อกไว้หมดแล้วเอ่อเครื่องดื่มเครื่องดื่มหรือว่าอะไรแล้วแต่คือ เตรียมการไว้ให้หมดแล้วครับถ้าเกิดว่า confirm หรืออะไรยังไงก็คือก็แค่จัดแจงให้มันเสร็จทุกอย่าง แค่นั้นนะครับ
อืมเพราะว่าคนเยอะอยู่แล้วเนาะ
แล้วผมก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไร
เออเพราะว่าปีใหม่ด้วยเนาะคุณเบียร์เนาะ
ครับ
คนก็น่าจะแบบมีกินข้าวกินเลี้ยงกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ ใช่ครับใช่แต่ช่วงนั้นนะมัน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 จะค่อนไปทางปลายเดือนละ
อืม
ก็จะ
ได้ไหมคะ
soft ลงหน่อยละครับแต่ถ้าเป็นช่วงนี้หรือช่วงครึ่งเดือนของมกรานี่ก็ก็
อืม
ก็คนอาจจะเยอะเหมือนกันครับ
อย่างอย่างที่บอกอย่างที่บอกนะพี่เบียร์คือเอาที่เราสบายใจค่ะเราไม่สบายใจที่จะแข่งเราก็ไม่ต้องแข่ง
เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลา
เราไม่สบายใจที่จะเล่นเราก็ไม่ต้องเล่นค่ะเพราะว่าพี่พี่มีความรู้สึกว่าบางทีอ่ะการที่เราจะไปให้คนทั้งโลกคิดถึงเหมือนเรามันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกเราอยู่ที่ว่าตัวเราเองอ่ะเราคิดเห็นยังไง
ครับ
เออ
ครับ เรื่องนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตคุยกับแม่นิดอีกทีหนึ่งนะครับในในทีม
ใช่ไหมคะ นะไม่มีไม่มีปัญหาเลยค่ะไม่มีปัญหาเพราะว่า
ว่าจะเอาอย่างไร ครับแม่นิดน่าจะทำงานอยู่ช่วงนี้
อย่าง ใช่ใช่ค่ะไม่มีปัญหาเลยคือเอาเอาที่เราสบายใจถ้าทุกฝ่ายทีมเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีการว่าอะไรกันเลย เนาะเอาที่น้องๆคือก็ไม่ไม่รู้ว่ามันจะต้องแบบเป็นประเด็นอะไรใหญ่โตขนาดนั้น
ครับ ครับ
เอ้า
ครับ
โอ้โหพี่บอกแล้วพี่ไป standby รอตั้งแต่หกโมง
<laughs>
เออใครใครอยากจะเล่นกับพี่ก็ก็ทักมาทักมาพี่ไป standby รออยู่แล้วพี่ปุ๊บพี่พี่จะไปร้องเพลงพี่จะไปนอนรอเออพี่นอนมาเลยนะตอนเนี้ย
ที่ที่นำเสนอตรงนี้เนาะมานาคือเราเปลี่ยนชื่อซะในการแข่งขันกลายเป็นแบบคือให้มันเปลี่ยนชื่อ
เออ ค่ะ
เพราะว่ามันมันเหมือนกับหลายคนเขาข้องใจคือพี่ก็ยังไม่รู้คนในคนนอกคนไหนเนาะ ก็เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อความสบายใจก็คือ แข่ง แข่งแต่ว่าเราไม่ต้องใช้ชื่ออะไรก็ได้ชื่ออะไร นี่เพราะว่าถ้ามันเกี่ยวข้องกับเอ่อ ด้อมใช่ไหม ชื่อด้อมก็เราก็ตัดคำว่าด้อมเดจีออกไปซะ อ่าเป็นการแข่งขันแบบกระชับมิตรก็ได้ นะคะ
ไม่ไม่แม่เนี่ยแม่หนูยังไม่รู้เลยว่าเขาตั้งตั้งอะไรแข่งขันอะไรกันนี่ <laughs> หนูยังไม่รู้แม่จะให้ตัดชื่อด้อมอะไรออกไปเนี่ยหนูงง
ไม่มัน ไม่ไม่รู้ว่ากีฬาสีเดจีหรือเปล่าไม่รู้นะพี่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ กีฬาสีเดตีครับ
อ๋อ
อ่าตัดตรงนี้ออกอ่ะเพื่อความสบายใจแล้วกลายเป็นแบบว่า
เอาเอาอย่างนี้กระชับสัมพันธ์
เออ เออพีเคเออพีเคอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า
พีเคกระชับสัมพันธ์เออโอเคโอเคอะเอาตามนี้แล้วกัน
เออ อ่า
สบายใจ
เออนั่นแหละ
อืม
กระชับสัมพันธ์เดี๋ยวก็เข้าประเด็นปูดองอีกเอาอีก
เนาะ กระชับสัมกระชับสัมพันธ์ใครอยากเล่นก็เล่นใครไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เออไอไอประเด็นปูดองปูเดิงอะไรน่ะมันแล้วแต่จะคิดกันแหละเพราะว่า
เอาเป็นมาราธอนพีเคแล้วกัน
เออ
อะไรก็แล้วแต่
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอาเป็นว่าคือทำในเป็นส่วนตัว
อืม กีฬาแปดห่วงเออนี่นี่นี่ใช้ได้ใช้ได้อะกีฬาแปดห่วงแล้วกันเออ
เป็นส่วนตัวของแต่ละด้อม อืม ก็คือจบ
กีฬาแปดห่วงนะ
นะ
อืม
ก็จะได้ไม่มีคำคอรหาอะไร ส่วนที่ว่าใคร
จะได้ไม่มาเอ่อจะได้ไม่มาฟอกขาวเราไง
อย่าไปอย่าไปอันนี้อย่าไป
เออจะได้ไม่มาฟอกขาวไงเออ
มานาพรอืม
เอ้าก็เห็นชอบอยากจะซักฟอกกันนี่แม่เออ
เอาอีกเอาเอาเข้าไปอีก
นะ
เออ เอา
อืม
เอาปีใหม่เออกีฬาสีปีใหม่ก็ดูของจอกดีเว้ยกีฬาสีปีใหม่
ก็เห็น กีฬาสีปีใหม่เออเอาสิเอาสิกีฬาสีปีใหม่
เออ เข้าท่าเข้าท่า เออ นะ
อืม
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อความสบายใจเนาะเพราะว่ามันเหมือนกับ
จะไปเปลี่ยนชื่อไหม อืมกีฬาสีปีใหม่
คือพี่ก็ไม่รู้คนในคนนอกอะมีใครบ้างเนี่ยพี่คือบางทีเรา เราก็ไม่รู้เนาะแต่พี่เห็นนอน
มี พี่มานาเบาๆเออเออ
มานานี่นอนมาแน่นอนแต่ว่าทีม X นี่มาแรงเด้อ
พี่อะนอนมาแน่นอนไงนอนมาแน่นอน
ทีม
แล้วมัน
เอาบอกเลย
ทีม X เนี่ย
จะนอน
เออ
จะนอนกลับไหมครับ
มาแรง <laughs>
นอนนอนมา
แล้วเดี๋ยวเรานอนกลับตอนเรากอดถ้วยแชมป์กลับครับคุณเบียร์
นอนกลับด้วยพี่เบียร์
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากอดถ้วยแชมป์กลับครับเอ่อ
เออ
เออครับอ๋อ
ก็ช่วงช่วงช่วงนี้ก็ให้คุณเบียร์ถือรอให้พวกเราไปรับนะครับ
อ๋อ แล้วผมถือไว้แล้วนะครับผมไม่ปล่อยแล้วครับ
เออ ใช่ไหมใช่ไหมกอดกอดไว้เลยนะพี่เบียร์นะกอดไว้เลยนะ
ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรายได้ที่ได้เราจะไปกินข้าวที่ร้านคุณเบียร์
<laughs>
เอาละ
เออเราจะจองโต๊ะหนึ่งโต๊ะนี่เป็นไงเออ
พี่จะทำยังไงเนี่ย
กีฬาสีปีใหม่
อืมโอเค
เออเออ
เออชื่อดีนะครับกีฬาสีปีใหม่ของจอง
เนาะ
งั้นงั้นไอ้ไอ้ไอ้ตัวที่ทำ
ดีด้วย
ครับ
artwork เราก็ลบไปดีกว่าไหม นะ
ถูกถูกถูก
เราลบไปนะไอ้ตัวที่ทำ artwork นะ
อะไรที่มันจะกระทบอ่ะก็คือตัดออกไปซะเพื่อความสบายใจเพราะว่ามันไม่ได้มีแต่พวกเราเนาะมันมีอยู่หลายคน
แม่ แม่อย่านะแม่แม่สองใจนะเพราะว่าหนูเห็นหนูเห็นยูทแม่ไปอีกห้องหนึ่งนะของหนูมีสี่ยูท
อืม อ้าว นี่รอดิไอยุทธนั้นน่ะมันเป็นยุทธสำรอง แต่ว่าขอโทษทีมานาเออไปดูเมื่อคืนแฟนพี่ถาม ว่าคนติดตามเธอเท่าไหร่แล้ว ยุทธเนี้ยสามร้อยกว่า แล้วยุทธโน้นอ่ะสำรองว่าที่ไหนได้แปดร้อยกว่า
อืม
โอ้
พี่พี่เอ็ดดี้อย่าลืมนะ
ทำไมมันเยอะจังคนติดตามอ่ะ
ซะงั้น
ล็อบบี้กันนะพี่ปรีชาอย่าลืมนะนอนมานะเออกีฬาสีปีใหม่นะเออ
อืม นอน อ่ะอย่าอันนี้เอาโอเค
เราเราหากำลังพลก่อนเออ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็พี่จะยังเจ๊แก้วเดี๋ยวทีหลังเอาพี่จบก่อน
เออ เอาโอเคค่ะโอเคค่ะ
อ่าก็พี่ก็ฝากพวกเราเนาะว่าคือคิดจะทำอะไรคือก็แล้วแต่ไม่ได้ฝากเฉพาะในนี้นะคะฝากทุกๆคน นะคะในด้อมเดจีว่าเป้าหมายหลักเราคืออะไรนะเป้าหมายรองคืออะไร นะคะ คิดกันให้ดีๆคิดกันให้รอบคอบนะคะแล้วพยายามต้องใช้คำว่าพยายาม สร้างความสุขกันให้เยอะๆนะเพราะว่าชีวิตคนเราเดี๋ยวนี้มันมีแต่เรื่องเครียดๆนะคะพี่ตอนนี้พี่การเมืองพี่ไม่เอาเลยพอแฟนพูดจะพูดการเมืองพี่บอกว่าพอไม่ต้องพูดสต็อป เนี่ยจะบอกงี้เลย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยพี่ก็หวังว่ามันเป็นส่งท้ายปีเก่าแล้วเนาะแต่จริงๆก็คือปีใหม่ของอ่าทางคริสต์เนาะเขาเริ่มใหม่แล้วเนาะมานา อันนี้ก็ถือว่าเริ่มต้นปีใหม่ส่วนปีใหม่ไทยก็จะเป็นวันที่อันเนี้ย
จ้า
หนึ่งเพราะฉะนั้นก็หวังว่าพวกเราก็คงจะเริ่มต้นที่ดีเนาะ
จ้า
น้องกามิน เขาก็ออกมาพูดหมดแล้วแล้วเขาก็จะไม่พูดอีกแล้วนะ ต่อจากนี้ไปใช่ไหมเขาก็บอกเขาจะไม่พูดอีกแล้ว
จ้า จ้า
เพราะฉะนั้นอ่ะแสดงว่าเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงยังไงเราดูเป้าหมายเขาคืออะไร นะคะแล้วพวกเราก็บอกแล้ว ไม่มีคำว่าปรองดองเพราะว่าไหนๆคือเหมือนน้องวนาบอกคือเดินหน้าแล้วไงเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังไม่ได้ เพราะนั้นเรา มีส่วนยังไงในการที่จะอยู่ในด้อม สนับสนุน ทุกกิจกรรมของน้องเนี่ยวันพรุ่งนี้ เตรียมตาให้ดีๆนะคะใครที่ว่าชอบง่วงนอนในเวลาที่น้องไป เอ่อ เดินพรมแดงเนี่ยก็เอากาแฟมาถ่างไว้ถ้ามันไม่ไหวก็เอาไม้จิ้มฟันถ่างไว้นะคะถ่างตาไว้ไว้ดูนะคะแล้วก็เปิดใจรับกับความสุขให้เต็มที่มาดูความสวยสดความเจริญก้าวหน้าความเติบโตและก็ความ ภาคภูมิใจของพวกเรา นะคะในวันพรุ่งนี้ให้กำลังใจ นะคะ แล้ว ในวันที่ ยี่สิบแปด นะเมื่อคืนก็เข้าไปคอมเมนต์ที่ห้องแม่ไผ่นะคะแม่ไผ่เป็นคนที่ น่าสงสารมากโดนโดนหลายทางเลยนะคะ ก็ก็รับปากไว้แล้วว่าเราจะเข้าไปอุดหนุน
พี่ชาสวัสดีค่ะ
นะคะพอเรารับปากอะไรเนี่ยเราก็จะทำ เพราะฉะนั้นนะคะ เอาสองกิจกรรมนี้ก่อนนะคะ แล้ววันปีใหม่รอฟังเพลงพรปีใหม่จากน้องกามินอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าไม่อยากเห็นน้องปวดหัว ไม่อยากเห็นน้องเครียด น้องบอกน้องปวดหัว น้องเครียดมันอะไรกันนักกันหนา ถ้าเป็นภาษาบ้านเราเนี่ย อะไรวะนะคะทำไมมีแต่เรื่องแต่ราวนะคะมันมีอยู่ตลอดเวลาสุขได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกข์ไปสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะไหวไหม ใช่ไหมมายา อันนี้คุยกันกับมายา
เอ็มเอฟ สวัสดีจ้า
ก็เลยพยายามประคับประคองพูดกันอยู่ตลอดเวลาในคนแก่สองคนนี่แหละว่า
เล
เฮ้ย เราต้องอยู่นะ ถ้าเราไปไม่ได้ เราต้องอยู่นะคะ คุยกันอยู่สองคนแต่ไม่รู้